สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำนายฝันกันนะคะ กับความฝันที่ว่าฝันเห็นคนตายแล้วฟื้น ความหมายของฝันนี้บอกได้เลยว่าเป็นนิมิตที่ดีค่ะ ฝันนี้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอุปสรรคที่เคยมีจะค่อยๆคลี่คลายและนำพาโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ เรื่องความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบคนใหม่ที่เข้ามาทำให้หัวใจฟื้นคืนความสุขอีกครั้งนะคะ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ที่เคยห่างเหินจะกลับมาอบอุ่นเหมือนวันแรกค่ะ เรื่องการงาน ด้านการงานงานที่เคยติดขัดจะมีคนช่วยเหลือมีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือบางคนอาจได้ย้ายงานไปในที่ที่เหมาะสมกว่าค่ะ เรื่องการเงิน การเงินจะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดคิดค่ะเช่นได้เงินพิเศษได้โบนัส หรือผลตอบแทนจากการลงทุนแต่อย่าลืมวางแผนการใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะมีโอกาสเงินออกไวเหมือนกัน และสำหรับใครที่อยากลองเสี่ยงโชคจากความฝันนี้นะคะ เลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับฝันนี้ได้แก่ 0 4 และ 8 ค่ะ ลองจับคู่เป็น 04 08 48 หรือถ้าอยากลุ้นหนักๆ 3 ตัวตรงก็ลอง 408 หรือ 840 ดูนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์ก้อนโตค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญน้ำดื่ม หรือบริจาคโลงศพอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเสริมโชคลาภและดึงพลังดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป